สวัสดีค่ะ FC ที่น่ารักทุกๆท่านของช่องพี่ Wanapa Danmark นะคะ FC หน่อไม้ของเราก็เต็มไปหมดเลยนะคะ รอบบริเวณบ้านพี่นี่ก็ประมาณสองไร่นะคะ FC นี่ดูจากฝั่งนั้นมาคือหลังคาบ้านพี่นะคะ แล้วก็มาทางนี้เนาะทุกคนแล้วปาวิก็ปลูกต้นไผ่เต็มไปหมดนะคะ ตอนนั้นต้นไผ่เราก็ขายสองหัวยี่สิบสองหัวยี่สิบเนาะทุกคน ทีนี้มันก็เยอะแยะมากมายเนาะแล้วมาช่วงหน้านี้นี่คือไอ้เขาน่ะไอ้มีไผ่กินกันแล้วนะคะ ทุกคนที่ในในป่าเนาะเพราะว่าในป่าก็ปงไผ่เราก็เต็มไปหมดเลยค่ะ FC นี่ถ้าใครอยู่แถวบ้านใกล้ๆยายวินะคะ ก็มาซื้อได้นะคะ ซื้อซื้อซื้อด้วยแถมด้วยเลย เพราะว่าของเราเยอะแยะมากมายนะคะ FC กินไม่ทันค่ะ แล้วแกก็ตัดทิ้งแล้ว เพราะว่าตอนหน้าแล้งนี่ ต้นไอ้พุทรากับต้นฝรั่งไอ้ไอ้ฝรั่งไม่มีในนะคะ ทุกคนฝรั่งไม่มีเม็ดนะคะ ของเราก็ตายหมดค่ะ ทีนี้ปาวิก็เลยต้องตัดไผ่ออกค่ะ ทุกคนเพราะว่าจะได้ช่วยพุทราก็พุทราไร้เม็ดเหมือนกันนะคะ ทุกคนเขาเรียกพุทราอะไรก็ไม่รู้นะ แต่ตอนหน้าแล้งเมื่อสามเดือนที่แล้วนะคะ FC ที่พี่มาต้นไผ่ต้นฝรั่งตายหมด เกือบตายหมดนะคะ ทุกคนแดงไปหมดเลยนึกว่าจะไม่รอดนะคะ FC นี่ดู นี่ เพราะว่าไอ้นี่ค่ะทุกคนเพราะว่าไผ่นี่มันดูดน้ำมากนะคะ FC ปาวิก็เลยต้องตัดออกค่ะนี่ตัดทิ้งหมดเลยนี่หลายกอค่ะ ทุกคนโอ้โหกระถินเราก็ไม่ใช่หยอกเนาะกระถินเราก็เฮ้ยสวยงามมากค่ะนี่ ทุกคนยอดกระถินเนาะแต่ว่าพี่จะเอาไปกินกับไอ้น้ำพริกกะทินะคะ แต่พี่ไม่ได้ทำวันนี้เนาะหรือว่าพี่จะทำวันนี้เปลี่ยนเป็นน้ำพริกกะทิเลยก็ได้นะ ก็จะกินเข้ากันได้เหมือนกันนะคะ ทุกคนพี่เก็บไปเลยดีกว่าเนาะกระถินนี่ เพื่อพี่จะไปทำน้ำพริกกะทิเนาะทุกคนเนาะแล้วก็จะได้เอ่อกินตอนเย็นเลยนะคะ FC เพราะว่ายอดมันโอ้โหกำลังน่ากินมากค่ะทุกคนนี่ค่ะ นี่ค่ะ FC ยอดกระถินสวยๆเลยนี่ค่ะ พี่มาพี่ก็ตั้งใจที่จะมาจัดการเลยค่ะทุกคนเพราะว่าเมื่อครั้งที่แล้วพี่มามัวแต่พาลูกเที่ยวค่ะ FC ก็เลยไม่ได้กินอาหารครบเลยค่ะทุกคน พี่ได้กินส้มตำแค่ครั้งเดียวเองนะเมื่อครั้งที่แล้วนะ แล้วก็ไปกินกับเอสไนเนาะกับทุกคน ก็แค่นั้นค่ะสองครั้งเองเนาะพี่ก็ได้เวลากลับค่ะ FC ก็เลยมาคราวนี้พี่ตั้งใจว่าพี่จะกินให้มันหมดทุกเมนูที่พี่ชอบเลยค่ะ FC นะนี้วันนี้พี่ก็จะจัดน้ำพริกกะทิไปเลยค่ะ FC นี่ เอายอด งามๆไปเลยค่ะ FC นี่ก็ในสวนของเรานั่นแหละค่ะ FC เพราะว่าพี่แกก็มาดูแลสวนให้กับพี่เนาะทุกคนเพราะว่าถ้าไม่ดูแลนี่ไม่ได้นะคะ ทุกคนทั้งรกทั้งอะไรเต็มไปหมดเนาะ นี่แล้วก็ พี่ก็เลยมาอยู่นี่แล้วก็ลูกก็ไอออมแอม Channel ก็แฟนเขาไปนอกเนาะทุกคน ส่วนบ้านนั้นก็จะยกให้ออมแอม Channel แต่ว่าออมแอม Channel ก็ไปนอกเอ้ยแฟนไปนอกก็เลย ไม่มีใคร ไอ อยู่ด้วยค่ะเฝ้าบ้านเนาะก็นอนอยู่กับลูกก็ไม่ได้เนาะไม่ปลอดภัยก็เลย มาอยู่กับ แม่ที่บ้านของพี่เนาะเพราะว่าพี่ก็ไม่ได้อยู่เนาะทุกคนก็เลยทำให้บ้านหลังนั้นนะร้างและบ้านหลังนั้นมันก็ไม่น่าอยู่เลยนะคะ FC เพราะว่าช่างนี่ก่อสร้างนี่ห่วยมากเนาะก็เลยทำให้บ้านมันร้าวไปหมดเลยค่ะทุกคนทีนี้เขาก็ให้แฟนไปนอกก็จะได้ทำบ้านใหม่นะคะ FC ก็จะได้ตอนที่เขามาอยู่กันนั่นแหละค่ะ เพราะว่าถ้าสร้างไว้ก็ลูกก็ไม่อยู่เนาะก็จะมาอยู่แต่กับแม่กับพ่อที่บ้านของพี่นะคะ ทุกคนนี่ค่ะที่สวนก็มันเต็มไปด้วยของกินทั้งนั้นเลยนะคะ ทุกคนนี่ก็คือมะระขี้นกนะคะ เยอะแยะมากมายค่ะ FC เอ้ยไม่รู้จะกินผักไหนก่อนเนาะพี่ก็จะกินผักที่ พี่อยากจะกินก่อนนี่ก็คือกระถิน แต่มะระขี้นกนี่เราก็เอาไปกินกับน้ำพริกกะทิได้นะคะ FC ก็เข้ากันเหมือนกันค่ะทุกคน นี่ค่ะสวนของพี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ FC ก็ประมาณสองไร่ค่ะทุกคน ก็จะทำไอ ไออะไรนะเกษตรพอเพียงผสมผสานไปเนาะเพราะว่าลุงแกก็ไม่ได้อยู่นิ่งนะแกก็พยายามที่จะปลูกต้นนู้นต้นนี้ให้เรา พอพี่แก่ตัวไปพี่ก็จะได้มาอยู่เนาะทุกคน โดยที่มันต้นไม้ก็โตหมดแล้วนะคะ ที่จริงที่ดินตรงนี้นะคะ ทุกคนพี่จะมาสร้างบ้านตรงนี้ค่ะ FC เพราะว่าพี่ คิดถูกแล้วที่พี่จะมาสร้างตรงนี้พอพี่สร้างตรงนั้นโอ้โหนอนไม่ได้เลยค่ะ FC รถวิ่งทั้งคืนเลยค่ะ FC นี่ถ้าพี่มาสร้างอยู่ตรงนี้ก็ไกลดีนะ แต่เผอิญเราสร้างตรงนั้นให้กับพี่แกนอนเฝ้าปั๊มเนาะเมื่อก่อนเรามีปั๊มนะคะ FC ทีนี้เราก็ทุบออกเราก็เลยขยายออกมาเป็นบ้านบ้านบ้านมาต่อเติมมาเรื่อยๆนะคะ FC ก็เลยกลายเป็นบ้าน เราก็เลยจะไม่สร้างอีกค่ะ เราจะอยู่ตรงนั้นเลยตรงนี้ลุงแกก็เลยปลูกของกินไปเลยค่ะ FC โอเคค่ะ FC คลิปนี้พี่ก็ขอจบแค่นี้นะคะ ชมสวนพุทรากับ ไอไอสวนใน ฝรั่งไร้เม็ดของเรานะคะ ทุกคนเจอกันคลิปหน้านะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Wanapa Danmark ให้พี่ด้วยนะคะ ทุกคนขอบคุณมากค่ะ บาย